ทำไม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาซื้อครกนะคะ ซื้อครกไปฝากคุณแม่นะคะ
ต้องการครกแบบไหนคะ
ครกพวกตำเครื่องแกงพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องต้องดูจับสากดูคนแก่มือใช่ใช่ขนาด
มันต้องเอาขนาดไหนยังไง
ใช่ ไม่ต้องใหญ่มากค่ะ
เอาเล็กๆก็ได้หรอกเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้ประมาณเท่าไหร่
ตัวนี้อ่า แปดร้อยห้าสิบค่ะ แล้วตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
เล็กค่ะ
แล้วขนาดกลางล่ะ
ค่ะค่ะตัวนี้อ่าสามร้อยห้าสิบค่ะ
เออนั่นแหละบ้านหนูใช้ขนาดนี้แหละ
แล้วนี่ล่ะคะ
ตัวนั้นอ่าสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
อือหือ
ไม่มีแต่แบบหูอย่างนี้เลย
ตัวนี้เป็นทรงโบราณตัวนี้เป็นทรงแปดเหลี่ยมค่ะลูกค้า
อืม อยากได้แบบ กลมๆแต่ว่า อยากได้ทรงแบบนี้แต่ว่าเรียบมีไหม ทรงกลมอ่ะ
เรียบแบบไม่มีหูเหรอคะ
อ่าใช่ แต่ว่าเป็นขนาดไอ้เนี่ย ขนาดสามร้อยอ่ะ
อ๋อ ไม่มีค่ะเพราะว่าทรงโบราณเขาจะทำหูข้างไว้ตลอดเลย
อืม
มันจะเป็นทรง
ข้างหน้ามีอีกว่านะ
ส่วนมากเต็มที่ก็อ่าทรงกระบอกค่ะกลมเลย
มันก็เปลี่ยนแปลงไป
ตัวนี้เป็นงานทำสกัดมือนะคะไม่ได้เอาเข้าเครื่อง
ร้านเดียวกันไหม
ร้านเดียวกันค่ะดูก่อนได้ค่ะ
ไปดูก่อนได้
ตัวนั้นจะเป็นหินโบราณค่ะตัวนั้นเป็นหินคอสทะเล หินอ่างศิลาเก่าแก่แท้เลยเป็นหินทะเล เขาจะมีเกล็ดเพชรในตัวสีขาวระยิบระยับ ราคาค่อนข้างสูงนะตัวนั้นราคาเป็นอัพ
อ๋อเหรอคะ เขาพอตำได้เลยเหรอ อันนี้เท่าไหร่นะ
อ่า ตัวนี้สามร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ลดได้ไหมอ่ะ
อันนี้ปกติสามร้อยห้าสิบค่ะลูกค้า
สองร้อยแปดสิบไม่ได้เหรอ อ่ะให้เถอะมาไกล
มาไกลมาจากขอนแก่น
เต็มที่สามร้อยสามร้อยท่วน
สองเก้าก็ได้อ่ะ ให้กันหนึ่งพี่ได้ซื้อเกลือด้วย
เนาะสิบ
อ่ะ อย่าอย่าดูถามเจ๊แป๊บ
เป็นไงคะดูดูครกแล้วรู้สึกยังไงคะ
ดูครกแล้วก็ ราคาเขาสูงดีจริงๆค่ะ
อืม
มันเขาเอ่อทำด้วยมือนะคะเขาเขาไม่ได้ใช้เครื่องจักรทำนะคะอันนี้เขา
อืม
ค่ะเอาใช้มือแมนนวลคนคนเป็นคนทำ
อืม
โอเคไหมคะ
สุดยอด
ราคาตัวนั้นลดแล้วเหลือสองร้อยเก้าสิบนะคะทุกคน
อืมได้ครกแล้วเนาะ
ใช่ได้ครบแล้วเราก็จะเลสโกแล้วนะคะทีนี้
จะซื้ออะไรอีกไหมคะ
ไม่ซื้อแล้วค่ะรู้สึกว่าเข่าอ่อน
อ๋อข้าวอ่อน
รู้สึกเข่าอ่อนแล้วนะคะ
รอสักครู่นะคะ
ใช้เงินหมดตัว โอเคทุกคนได้ครกแล้วขอบคุณน้องชมกับน้องซีนะคะ
ได้ครกแล้ว
ที่ พามาซื้อครกนะคะถ้ายังไง
ครกหินไหนลองตำตำตำ
ตำตำตำเหรอคะ
ตำต้องเทสต้องเทส
ตำตำตำเดี๋ยวเรา
เออ
มาดูตอนต่อไปนะคะ ว่าใช้ครกตำแบบไหนนะคะตำตำตำขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
อะไรคะ
ก็จะดูทำอาหารทะเลค่ะแต่ว่ามันไปไกลมันจะไม่สะดวกนะคะ
อืม อืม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 
เดี๋ยวเราค่อย สั่งกิน เรียบร้อยค่ะ โอเคเสร็จแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้วเหรอเสร็จแล้ว คน มีพบก็ต้องมีจากนะคะ เรามาเที่ยวเราก็ต้องเดินทางกลับไปนะคะ รักนะจุบูจุบู ม้วน บ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วเจอกันบนไลฟ์
แล้วต้องย้อนกลับใช่ไหมถามคนนี้ต้องย้อนกลับ
ต้องต้องย้อนกลับไหมตรงไปนี่ม้วนบอกตรงไป ตรงไปใช่ไหมเมื่อกี้โอ ตรงไป ตรงไป
ตรงไปนี่เลยใช่ไหม
ตรงไปเนี่ย ตรงไปทางนี้เรื่อยๆค่ะ
โอเคโอเคเขาเพราะว่าเขาใส่แมปแล้ว
ปัก ปักหมุด
นะ
ปักธงชัยได้เลย
โอเค
โอเค
บ๊ายบายนะ
บายจ้าบายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบา
เอาเจอกันในจอ
ย
อย่าร้อง อย่าห้อง อย่าห้อง
อย่าหายอย่าหาย
มาเที่ยวอีกนะโอเค
บ๊ายบายพี่พิโกสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
บายค่ะ